สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสไตล์ วี ไอ พี กันเลยนะครับ กับราคาที่ถูกมากๆนะครับ คันนี้เป็น Cefiro เอ สามสอง นะครับ ปี เก้าเก้า เกียร์ออโต้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ คันนี้กว้างขวางนั่งสบายภายใน วี ไอ พี กันเลยนะครับ อดีตราคาเป็นล้านนะครับ คันนี้เบาะหนังเกียร์ออโต้ครับ ช่วงล่างขับดีมากๆครับ เดินทางไกลได้สบาย แม็กก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เครื่องก็เดินนิ่มมากครับ เงียบมากภายในสวยงามหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ แผงประตูไม่มีแตกหักชำรุดครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ก็ถือว่าถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆนะครับ ภาษี หกห้า ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถนัดดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ พิกัดดูรถคันนี้นะครับ อยู่ที่บางแสนครับ อ่างศิลาชลบุรีครับ สนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะครับ สีโดยรวมแล้วยังสวยงามนะครับ ภายนอกอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ แม็ก วี ไอ พี นะครับ แม็กนี้ก็หลายตังค์นะครับ แม็กก็เป็นหมื่นแล้วคันนี้ก็โดยรวมแล้วน่าใช้นะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท Cefiro เอ สามสอง ปี เก้าเก้า นะครับ ราคาคุ้มๆครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ภายในเป็นลายไม้นะครับ ตัดแผงคอนโทรลลายไม้เบาะหนังหน้าต่างไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงนะครับ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยสี่ก้าน มีแอร์แบ็กครับ เบาะหน้าหลังเป็นหนังนะครับ มีรอยยับบ้างนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ตามอายุรถ นี่นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ เบาะ มีแผงประตูเรียบๆนะครับ ไม่มีแตกหักชำรุด ไฟส่องสว่างที่แผงประตูใช้งานได้ติดครบนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะครับ เครื่อง วี หก สองพัน ซีซี นะครับ คันหน้าครับ ก็ตามรูปนี้เลยครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะครับ คันนี้ใช้ แอล พี จี ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ตามในคลิปนี้เลยนะครับ หรือจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปก็มีนะครับ เผื่อท่านใดฟังไม่ทันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ